สวัสดีครับทุกๆคนครับผมเบิร์ดนะครับหรือนพลิตแป้นทองนะครับเป็นเจ้าบ่าวหมายเลขสิบสี่นะครับผมจากจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอเมืองนอนตูมนะครับผม <coughs> เนื่องด้วยอาจจะ วันนี้เป็นการอัดวิดีโอนะครับเนื่องด้วยอาจจะวันที่ได้ฉายเนี่ยผม ไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะครับ อาจได้เกิดด้วยติดภารกิจ บางอย่างนะครับผมแต่ก็ ใจจริงแล้วผมก็อยากจะไปร่วมประชุมด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการผูกปิ่นโตข้าวที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ชาวนาหลายๆคนนะครับแล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับ ก็ เรื่องที่จะพูดในวันนี้นะครับ ก็วันนี้ หนึ่งก็คือ การทำนาอินทรีย์ของผมก็ไม่คิดว่าจะมี คนสนใจมากขนาดนี้นะครับ เนื่องด้วยความสามารถของ พี่ๆแม่สื่อทุกท่านแล้วก็เฒ่าแก่นะครับที่มีความตั้งใจนะครับที่จะ ทำให้โครงการนี้ เข้าถึงทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็นแรงและทำให้คน มีกำลังใจทำนาอินทรีย์มากขึ้นและคนที่มีกำลังคนที่มีกำลังใจก็ส่งต่อกำลังใจนี้ให้กับ ชาวนาท่านต่อไปเพื่ออยากจะกลับมาเป็นนาอินทรีย์แล้วก็ให้ความรู้แลกเปลี่ยนกัน นะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นความรู้มีไม่มากครับ <laughs> แต่ได้ความรู้จากโครงการนี้เยอะมากครับ เยอะเยอะเยอะจริงๆครับโดย จากเจ้าบ่าวหลายๆท่านนะครับ วันนี้ก็ ด้านหน้าที่เห็นนะครับไม่ใช่หน้าผมนะครับหน้าอีกฝั่งนึงนะครับด้านด้านทางนี้นะครับ ก็จะเป็น นาผมที่กำลังล้มตอไว้นะครับผมเพื่อจะปลูกรอบต่อไปนะครับด้านหลังก็จะเป็นนาข้าวที่ ปลูกแล้วนะครับก็จะเติบโตได้มาด้วยดีนะครับ เนื่องด้วยก็อาจจะต้องเล่าความในใจนิดหนึ่งว่าการขายข้าว ผ่านทางผูกปิ่นโตข้าวนะครับ ก็ทำให้ชีวิตชีวิตการทำนานั้นมีมี มีอะไรทำมากขึ้นครับสร้างสรรค์มากขึ้น ไอ้เอาใหม่